หวัดดีครับพี่น้อง วันนี้ผมกลับมาที่นี่อีกแล้วนะครับ ทองหล่อ สิบสาม Scene Space ร้านนี้ Ombra Modern Tavern คือที่กลับมาเนี่ย คือจะมาลองไวน์ by glass ใหม่ เขามีถึง ยี่สิบเอ็ด ตัวเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันและผมนัดคนสำคัญเอาไว้เลยด้วย เข้าไปเลยครับ แขกผู้มีเกียรติของผมนั่งรอคอแห้งอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ไปเลยสวัสดีพี่ทอมสวัสดีครับ โอ้โห ชนก่อนเลย
โอ้โหมา
เฮ้ดูดูสีไวน์ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใส่เลยนะ
ใส่เลย
ใส่เลย
ตัวนี้อะไร
โอ้แชปลี่ ของใครรู้ไหมหลุยจาโดด้วย
ลุยจาดอ โอ้โห
โอ้โหโคตรกลิ่นโคตรดีแชปลี่นี่คือเป็นไวน์ขาวจากเบอร์กันดี้นะครับ แต่แชปลี่เนี่ยเขาจะทำสไตล์แบบว่า unoaked หรือว่าโอ๊กน้อย จะไม่เหมือนเบอร์กันดี้ปกติทั่วไปนะ คือตัวเนี้ยจะเป็น fruit driven คือผลไม้นำจะมีความสด สดชื่นของผลไม้ความที่เป็น citrus ความเป็นมะนาวเยอะกว่าปกติ คือกลิ่นโอ๊กจะน้อยกว่าเบอร์กันดี้ปกตินะครับ นี่คือแชปลี่แต่ก็คือชาโดเน่นะครับ ดีไหมพี่
เอางี้ แค่ sip แรกนะ คือใช่เลยแม่งอร่อยจริง
โห จริงนะ
อู้
ลืมบอกไปเข้ามาถ่ายเข้ามาดูนี่ คือนี่คือไวน์ by glass ตัวใหม่ของที่นี่นะ มีแชปลี่
น่าจะ
นี่
บี บี เอ็น บี เหรอวะ ใช่
และนี่นะครับจากอิตาลีเอตนาเกาะภูเขาไฟกรานิโคนะครับ ตัวนี้ไวน์ขาว แล้วก็มีจากอิตาลีเหมือนกันพีโนบรองโคนะครับ แล้วก็ยังอยู่ที่อิตาลีนะครับ กากาเนกาตัวนี้ ชื่อมันก็จะเหมือนจะเรียกเลดี้กาก้าก็ได้นะ ไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็โรเซ่จากอิตาลี เดี๋ยวผมกับพี่ทอมเนี่ยจะมานั่งชิมไวน์ขาวให้หมดก่อน และเราก็จะไปต่อไวน์แดง
ให้หมดนี่ไม่ได้แบบหมดตรงนี้นะฮะหมดร้านนะครับเราจะ
หมดร้านใช่ดิใช่ดิ
ชิมให้หมดร้านเลย
Okay, let's go.
ยี่สิบ